โล่เลยนะ ApoB ก็ลบตับลบ เนี่ยมันก็เป็นไปตามเนี่ยฮะตามเนี่ย เอามาไว้เทียบ เขาเรียกไว้ approach นะ ทีนี้มันมีอีกคนหนึ่งคนนี้เป็นคนปานามา นะ เห็นคนนี้ไหมเนี่ย ปานามาอเมริกาใต้นะ นี่เป็นแลบของปานามานะ ปานามานี่เป็นประเทศ1 ใน 10นะที่น่าอยู่ แล้วดูรูปร่างเขาอะสูงแบบสุทัศน์ นะ เราก็เดาว่าน่าจะเป็นพุงตับนี่แหละนะฮะ ทีนี้คนนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องค่าแลบ ตรวจทีไรทีไรเนี่ยนะ เนี่ย total cholesterol 3637นะ HDL 71 LDL 400 กว่า แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์80 กว่า คือเขาบอกว่าคุณจะแนะนำให้ลด LDL ลงมาได้ยังไงโดยฉันไม่ต้องออกจากคีโต เห็นไหมเขาก็บ้าคลั่งที่จะกินเนี่ย low carb keto นะค่าแลบก็เป็นอย่างนี้นะ พอมาเข้าตารางเนี่ย พอมาเข้าตาราง คือเวลากิน keto low carb นะฮะนะไอ้ค่า fasting blood เนี่ย มันจะต้องปรับตัวเลขเนี่ยปรับอยู่ที่ 45-50 นะ ตัวเลขอะต่ำสุดเนี่ย 45-50 บางคนก็ไม่มีอาการนะถ้าเราจะถือว่าภาวะน้ำตาลต่ำเนี่ยมันต้องต่ำกว่า 50 แล้วมีอาการต่ำกว่า 50 แล้วไม่มีอาการก็ไม่ต้องไปกินลูกอมไปกินน้ำหวานไปทำอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น 66 67 เนี่ยไม่แปลก ยิ่งสายแป้งเนี่ยส่วนใหญ่น้ำตาลตอนเช้าเนี่ยเวลาที่กิน keto low carb เนี่ย มันจะต่ำ มันจะต่ำ ใช่คอร์ติซอลเขาสงบนะฮะ แต่ดูแล้วกันเนี่ยนะ เนี่ยการที่มันมีเรื่องของ อะไรอ่ะ คือเป็นสายแป้งอ่ะแต่ไม่ได้กิน carb เงี้ยนะ ก็เป็น keto diet แต่ไม่รู้ประเทศเขา strict แค่ไหนนะ ช่วงนี้มันก็ เนี่ยตัวตับอ่อนมันขึ้นไป 2.5 เกิน 2นะฮะนะหลังจากนั้นก็ปรับลงมานะ แต่ว่าไอ้ค่า lipid profile ก็ยังเท่าเดิม แต่คนนี้เนี่ยทำไม remnant เนี่ยเห็นไหม remnant 125 remnant เกินมาตั้ง148นะแล้วก็ โปรตีนก็กระจายนะแสดงว่าเขากินโปรตีนหนักเลย นะแล้วก็ไขมันนี่ก็ไม่รู้อ่ะ นะ อันนี้ก็ถือว่าเสี่ยง นะ เออ เออทีนี้มาดูว่า เขาแนะนำอะไรนะฮะนะเนี่ยก็ คืออันนี้มันอาจจะเป็นของเราแต่ของเขาเราก็ไม่รู้ว่าอาหารประเทศเขามันเป็นยังไงใช่ไหมนะ นี่คือคำแนะนำที่เขาโพสต์กันเขาบอกว่า adding back carb นะสักเกิน100กรัม net carb ให้เกิน100กรัม per day นะ แล้วก็ให้กินบ่อยขึ้นก็คือปรับมา จากมื้อ2มื้อเป็น3มื้อมั้ง4มื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันก็ถูกอ่ะถูกในคนที่เป็นสายแป้งนี่แหละแล้วก็ให้ weight gain นะเพิ่มน้ำหนักนะลด activity นะ อันนี้ก็เป็นเนี่ย เขาให้ดาวนะก็คือต้อง add carb เนี่ยเป็นหลัก3ดาวเลย